รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ข่าวสารอยู่คู่กับมนุษย์มาทุกยุคทุกสมัย ไม่ว่าจะเป็นข่าวประเภทไหนก็ตาม ก็จะมีผู้คนคอยติดตามเรื่องราวที่พวกเขาสนใจ ประเด็นไหนที่ผู้คนให้ความสนใจมาก บางครั้งก็กลายเป็นกระแสที่คนทั่วโลก หรือคนในประเทศนั้นๆ ให้ความสนใจต้องเกาะกระแสไปตามๆกัน วันนี้เราจะพาไปพูดคุยกันถึงประเด็นว่าข่าวเกาะกระแสนั้นส่งผลดีผลเสียอย่างไรต่อผู้เสพสื่อ
โลกปัจจุบันเปลี่ยนแปลงไปอย่างว่องไวนะครับเราต้องรู้เท่าทันครับเพราะนี่คือ The Knowledge รู้เท่าทันสื่อนะครับสวัสดีครับผมขอต้อนรับคุณผู้ชมนะทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาที่เราจะมานั่งพูดคุยนะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับแล้วก็ มอบนะฮะข้อมูลดีๆให้กับคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับประเด็นที่เราจะมาพูดคุยในวันนี้เช่นเคยครับเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสื่อนั่นเองนะครับและ สิ่งที่มาในยุคสมัยนี้เนี่ยนะครับก็คือความรวดเร็วมาคุยกันนะครับในประเด็นที่หลายๆคนเนี่ยนะครับอาจจะเคยทำมาบ้างนะฮะกับการเกาะกระแสนะครับแล้วก็ติดตามกระแสที่มาแรงนะฮะในช่วงเวลาต่างๆในบ้านเรานะครับแล้วก็มีการส่งต่อบางทีก็ไม่ทันได้คิดนะครับว่าเอ๊ะมันเป็นข้อมูลที่ถูกต้องเป็นข้อมูลที่เป๊ะแล้วก็ชัวร์หรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาพูดคุยนะฮะกับผู้เชี่ยวชาญของเราสองท่านด้วยกันนะครับที่วันนี้จะมาร่วมแชร์มุมมองนะครับแล้วก็ความคิดเห็นนะครับที่ผมเชื่อว่าจะต้องเป็นประโยชน์กับคุณกับคุณผู้ชมอย่างแน่นอนนะครับสวัสดีทั้งสองท่านนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหเอาละฮะวันนี้ประเด็นที่เราจะมาพูดนี่รับรองนะฮะใครที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนทันสมัยเนี่ยเขาจะต้องแบบรู้สึกอินด้วยแน่นอนกับการเกาะกระแสนั่นเองนะครับ
ค่ะ
อ่ะคำถาม
ถามเลยใช่ไหมคะ
ถามเลยฮะ
โอเค
คำถามที่ผมคิดว่าน่าจะง่ายที่สุดแล้วก็เริ่มทำความเข้าใจกับคุณผู้ชมเนี่ยก็คือ ข่าวเกาะกระแสเนี่ยนะครับคืออะไรครับ
ให้อาจารย์ตอบก่อน <laughs> นึกนึกว่าจะ
โอ้โหแหมทีแรกนึกว่าจะให้ lady first นะฮะเออครับเชิญครับดรครับ
โอเค ได้ครับเอ่อเกาะกระแสข่าวกระแสใช่ไหมฮะ
ครับผม
นิยามง่ายๆก็คือว่าเป็นสิ่งที่คนสนใจ
ครับอืม
ในขณะนั้นๆนะฮะ
ครับอืม
คนในที่นี้ต้องบอกว่าต้องเป็นคนขนาดใหญ่ด้วยนะฮะ
อืมอืม
อาจจะหมายถึงว่าในทางเชิงสังคมเลยก็ว่าได้นะฮะ
อืมอืม
สมัยก่อนเนี่ยก็จะดูจากความดัง
ครับ
นะฮะความมี popularity
อืมอืม
นะฮะแต่สมัยนี้ดูง่ายขึ้นเพราะว่ามีอุปกรณ์มีตัวช่วย
อืม ครับผมอืม
นะฮะ สมัยก่อนนี้อาจจะแบบคาดการณ์แล้วดูจากเอ๊ะเรตติ้งสูงไหมนะฮะ
อืม อืมอืม
มีคนดังอยู่ในนั้นหรือเปล่ามี
ครับ
มันมันมี การแพร่กระจายออกไปกว้างขวางแค่ไหนนะฮะแต่ทุกวันนี้เช็คได้ง่ายนิดเดียว
อือฮึอือฮึ อือฮึ
ยอดวิวเท่าไหร่
อืม
ยอด follow เท่าไหร่ ยอดไลค์เท่าไหร่
ครับผม อือฮึ
ไอ้เครื่องมือพวกนี้ฮะมันเป็นตัวช่วยที่จะบ่งบอกได้ว่า
อือฮึ
กระแสอะไรกำลังมาในตอนนี้
อื
แล้วเนี่ยก็เลยทำให้
ม
คนที่พลอยรับข่าวสารไปเนี่ย
อือฮึ
อยากจะเกาะกระแสไปด้วยนะฮะเหตุผลก็เพราะว่า
อืม
กลัวเอา
อืม
นะฮะ
เดี๋ยวไม่ทันสมัย
ใช่ครับ
อาเออคุณ
หรือถ้าวงสื่อมวลชนก็บอกว่าถ้าไม่ทำตามกระแสเนี่ย
อือฮึ
กลัวจะตกข่าว
ครับผม
อืม
อันนี้คือในมุมของคนทำงานสื่อนะฮะ
อือฮึอือฮึ
ก็จะกลัวเรื่องพวกนี้
อืม
ฉะนั้นถ้าถามว่ากระแสเป็นยังไงเนี่ย
อือฮึ
ก็มีผลต่อทั้งคนทำงานด้านสื่อด้วยแล้วก็มีผลต่อ ผู้รับสารด้วย
ครับผมอือ
อืม
นะทั้งทางตรงทางอ้อม
ฮึเออ
ค่ะ
เลย
ครับเอ่อคุณศรีสุดาครับในในมุมมอง
ค่ะ
ของของเราเราเรามองว่าเอ๊ะมันมีการเปลี่ยนแปลงไปมากขนาดไหนครับ
อืม ค่ะเอ่อเห็นด้วยกับอาจารย์นะคะแล้วก็เรื่องของการเกาะกระแสเนี่ยถ้ามองในมุมของคนทำให้เกิดข่าวก่อนละกัน
อือฮึ อือฮึ
ในอดีตก็คงจะมีแต่เพียงแค่สื่อมวลชน
อือฮึ
เพราะว่าข่าวมันจะถูกกระจายออกไปก็ผ่าน channel ต่างๆวิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แมกกาซีนภาพยนตร์บิลบอร์ดมีแค่นี้เนาะ
ครับ อือฮึ อือฮึ
สมัยก่อนสมัยตอนก็เคยต้องทำหน้าที่เป็นนักข่าววิ่งข่าวเนี่ยข่าวกระแสเนี่ยเคยทำแล้ว
อือฮึ
บรรณาธิการเนี่ยก็จะเกาะกระแสตามข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์อันนี้เชยมากนะคะตอนปัจจุบันนี้ไม่ไม่ใช่แล้วนะคะ
อืม ครับผม ครับผม
ถ้าเกิดว่าไปตามแค่นั้นปัจจุบันนี้อาจจะตกข่าวนะเพราะว่าข่าวเนี่ยถ้าสมมติทุกคนหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาคุณก็จะเห็นข่าวหลากหลายที่มันเกิดขึ้นทุกมุมโลก
อืม อือฮึ
แต่ว่าความสนใจมันเกิดในเฉพาะบุคคลนะ
อือฮึ
คุณจรหรือว่าอาจารย์อาจจะสนใจเกี่ยวกับเรื่อง ฟุตบอลกีฬาแต่ของของตาเองเป็นผู้หญิงอาจจะไปสนใจเรื่องของเฮ้ยช่วงนี้ห้างไหนลดลดราคาช้อปปิ้งนึกออกใช่ไหมคะ
ครับอือฮึ อ๋อเซลล์อะไรต่างๆอา
ถูกต้องยิ่ง Black Friday อะไรที่ผ่านมาอะไรพวกนี้นะคะเพราะฉะนั้นกระแสของแต่ละคนเนี่ย
อา ครับครับ อือฮึ
มันก็จะไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับว่าดูในสื่อไหนคุณจรถามว่าพอสื่อมันเปลี่ยนแปลงไปกระแสก็ยังมีนะคะ
อือฮึ อืม อือฮึ
ขึ้นอยู่กับว่า community นั้นชุมชนนั้นเนี่ย
อือฮึ
เห็นว่าเรื่องนั้นฉันไม่ควรจะตกข่าวอะไร
อือฮึ
การมีสื่อดิจิทัลมันทำให้ข่าวเกาะกระแสเนี่ย
อืม
มันถูกแตกออกไปได้หลากหลาย
อือฮึ
ด้วยการที่เราใช้โทรศัพท์มือถือเข้าถึงข่าวเหล่านั้น
อืม
แล้วตัวตัวคนกระจายข่าวไม่ใช่สื่อสารมวลชนคนเดียวอีกต่อไปละ
อือฮึ
บุคคลอย่างเราเนี่ยก็เป็นตัวกระจายข่าว
ครับผม
อ่าทีนี้คำถามแรกที่ว่าเกาะกระแสคืออะไรก็เป็นสิ่งที่แบบคนกลุ่มกลุ่มหนึ่งกลุ่มเล็กหรือกลุ่มใหญ่ก็แล้วแต่สนใจในเรื่องเดียวกันแล้วก็
อืม
fear of missing out กลัวตกเทรนด์เพราะฉะนั้นฉันต้องไปเกาะหน่อย
อืม อืม อืม
จะเกาะด้วยการแชร์จะเกาะด้วยการไปคอมเมนต์หรือจะเกาะด้วยการไปบอกเพื่อนก็ได้ขอให้แบบอ๋อเรื่องนี้ฉันรู้แล้วเนี่ยเห็นไหมฉันฉันยังอยู่ในเทรนด์อะไรเงี้ย
อืม อือฮึ อืม ครับถ้าอย่างงั้นกระแสนี่จริงๆสร้างได้ไหมครับเออไม่ว่าจะเป็นยุคก่อนที่จะมีอินเทอร์เน็ตนะฮะหรือว่ามาถึงยุคนี้เนี่ยมันสามารถสร้างกันได้ไหมครับอาเดี๋ยวถาม
อืม
ครับ
ถามดรก่อนครับ
ให้อาจารย์ก่อนค่ะ
ได้ครับก็เดี๋ยวเสริมต่อจากคุณศรีสุดา
อือฮึครับผม
เมื่อกี้มีคำว่า fear of missing out ใช่ไหมฮะ
อืม
คือกลัวตกกระแส
ครับ
ทีนี้ในทางหลักการเนี่ยมันอธิบายได้ด้วยทฤษฎีอันหนึ่งนะครับชื่อว่า
อือฮึ
วงเกลียวแห่งความเงียบ
อืม
นะฮะ คือเขาจะเปรียบเทียบสังคมว่าพอมีอะไรเกิดขึ้นมา ตูมนึงเนี่ย
อืม
จะมีคนที่กระโดดเข้าไปให้ความเห็นก่อนเลย
ครับ
คือคนอื่นๆโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะแบบ ไม่รู้เรื่องแล้วก็
อืม
วางเฉยก่อน
อืม
แต่คนกลุ่มแรกที่กระโดดเข้าไปเนี่ยฮะเขาจะเรียกว่าเป็นกลุ่มที่เป็นผู้มีอิทธิพลทางความคิด
อืมอือฮึ
นะฮะ ถ้าสมัยนี้คงจะต้องใช้คำว่าเป็น
อินฟลูเอนเซอร์
คือ opinion leader จะกลายมาเป็น influencer แทน
อืมอืม
คือคนกลุ่มนี้จะเป็นคนที่ค่อนข้างมีความมั่นใจแล้วก็รู้กระแสหลักของสังคมว่าว่ามองเรื่องนี้ในด้านไหนซ้ายหรือขวาบวกหรือลบ
อือฮึ อืม
และคนเหล่านี้จะมั่นใจพอที่จะเข้าไปแสดงความเห็นก่อนเลย
อือฮึ อืม
เพื่อชิงชิงการนำ
อืมอือฮึ
ของกระแสก่อน
ครับอือฮึ
นะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยคนในสังคมก็จะค่อยๆแบบเออจริงแฮะหรือ
อือฮึ
อืม
ค่อยๆเข้าไปเติมทีละหน่อยตรงนี้ครับวงเกลียวมันก็จะหมุนไปเรื่อยๆ
อือฮึ อ
อืม
แล้วทำให้ความคิดต่างเนี่ย
ืม อือฮึ
จะเริ่มรู้สึกกลัวแล้ว
อืม
เอ้ยเดี๋ยวฉันกลายเป็นตัวประหลาด
อืม
ฉันคิดไม่เหมือนคนอื่น
ครับครับ
ตรงนี้ครับความเงียบก็จะเกิดขึ้นกับคนที่คิดไม่ตรงกับความเห็นหลัก
อืม อืมๆๆ
นี่เป็นเป็นเป็นหลักการหนึ่งที่ที่ อธิบายเหตุการณ์แบบนี้นะครับว่ากระแสเนี่ย
อืม อือฮึ
เกิดขึ้นได้แล้วก็ปั่นได้ด้วย
อืม
แล้วจุดเริ่มต้นเนี่ยมักจะมาจากคนที่มีบทบาทสูงหรือมี
อืม
มีต้นทุนสูงทางสังคม
อืมอืม
นะเป็นผู้ที่สามารถ ชี้นำความคิดได้หรือว่ามีอิทธิพลต่อความคิดผู้อื่นได้
อือฮึ อืม
ทำให้เสมือนหนึ่งว่ามันมีความคิดแบบนี้อยู่ชุดเดียว
อืมอือฮึ
ในสังคมเท่านั้นก็คือกระแสนั่นเอง
ครับผมเอ่อแล้วในมุมของพี่ต่ายล่ะครับคิดคิดว่ายังไงครับแบบเรื่องของการสร้างกระแส
ค่ะ อืม สร้าง มันมัน make ได้
มันมันเป็นสิ่งที่มัน make ได้ไหม
มัน make ได้คือพยายามคิดว่าเราจะอธิบายตรงนี้ยังไง
อะฮะ
ขออธิบายเป็น สอง อันก็คือกระแสเนี่ยมันมีทั้งออร์แกนิก
อืม
แล้วก็มีอันที่ make ขึ้นมานะคะออร์แกนิกเนี่ยก็คือมันเป็นเรื่องทำตามธรรมชาติ
อืม ครับ
คนฮิตในเรื่องของการเดินชิดขวา ขึ้นบันไดชิดขวา
อืม อืม
คาด belt เวลานั่งรถมันคือธรรมชาติ
อืมอือฮึ
มันอาจจะมีการทำแคมเปญบ้าง แต่ว่าอันนี้มันเป็นเรื่องจริงไงว่าแบบ
อือฮึ อืม
มันเป็นสิ่งที่เป็นกระแสแล้วดีต่อชีวิตคุณนะนะ จะแคมเปญก็ไม่เป็นไรหรอกใช่ไหมคะเพราะเพราะว่าคนจะเห็นประโยชน์แล้วก็จะช่วยกันบอกต่อแบบไม่มีวันจบสิ้นอ่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้เชื่อว่าเป็นเรื่องของออร์แกนิก
ครับ อืมอือฮึ อือฮึ อืม ครับผม
แต่ว่าสิ่งที่มัน make ขึ้นมาเนี่ยเชื่อว่ามันจะเป็นเรื่องของการที่มี hidden agenda ซึ่ง hidden agenda ไม่ได้หมายความว่ามันเป็น
อืม
negative นะ
ครับอือฮึ
อ่า อ่าอย่างเช่นสมมติว่าเราอยากจะรณรงค์ให้คนตื่นเช้ามาออกกำลังกาย
อืม
มันอาจจะต้องทำกระแสอะไรขึ้นมา ซึ่งอาจจะเป็นแคมเปญหนึ่งของสินค้ายี่ห้อหนึ่งที่กำลังจะเปิดตัว
อืมอือฮึ
หรือว่า ละครเรื่องหนึ่งกำลังจะเปิดตัว หรือว่าเกม หรือว่าผลิตภัณฑ์อะไรกำลังจะ launch เนี่ยทำกระแสขึ้นมา
อืม
ซึ่งอยากจะบอกว่ามันจะอายุสั้นมาก
อืม
ถ้าทุกๆคนรู้จัก Twitter
ครับ
มันจะมี Twitter Trend
ครับ
เมื่อก่อน Twitter Trend จะเป็น World Trend เดี๋ยวนี้เขาก็แบ่งเป็นตามประเทศ
อืม อา
ปัจจุบันนี้แบ่งเป็นตามช่วงเวลาเพราะว่าเทรนด์เนี่ย
อือฮึ ช่วงเวลาด้วยเหรอฮะ
เช้ากลางวันเย็นมันคนละเทรนด์กันไง
ครับผมโอ้โหนี่แค่ครึ่งวันนี่ก็คนละเวลาแล้วเนี่ย
ใช่ไหมคะ ใช่ แล้วในเชิงการตลาดนะคือเวลาคนทำแบรนด์หรือว่าเอเจนซี่เนี่ยอยากจะเอาไปเคลมว่าแคมเปญฉันเนี่ยติด
เออ
Twitter Trend
อืม
เขาก็จะมีการทำแผนว่า โอเค พวกเราทุกคนช่วงเวลา แปดโมงเช้าถึง สิบโมงทวีตแฮชแท็กนี้นะ
อืม
เขาก็จะเอาเทรนด์ตรงนี้ที่ Twitter มันบอกว่าติด top trend เนี่ยไปเคลมว่าฉันทำเทรนด์เสร็จแล้วนะ
อืม อืม
อันนี้คือกำลังจะบอกว่ามันคือกระแสที่สร้างขึ้น make ขึ้น
อืม
คนที่รู้มันไม่ใช่คน nationwide มันเป็นคนเฉพาะกลุ่มแต่ว่าคนที่เป็นคนสร้างกระแสเนี้ยเขาทำเพื่อจะเอาสิ่งนี้ไปเคลม
อืม อืม อืม
value ไง
อืมการทำงานในยุคนี้สมัยนี้เนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องของอะไรบ้างครับอืม
ค่ะขออนุญาตตอบก่อนนะคะอาจารย์
ครับอือฮึเชิญครับ
ก็อันที่หนึ่งเป็นความรู้พื้นฐานของคนที่สนใจทำงานสื่อก็คือต้องเป็นคนที่อยากรู้อยากเห็น
<laughs> ครับผม
จริงๆนะ
ครับ
ทุกท่านคุณจรก็อาจจะเป็นคืออยากรู้อยากเห็นว่าเอ๊ะทำไมยังไงเพราะว่า
ครับ อืม เออ
เราเราอยากรู้อยากเห็นแทนคนดูไง
ครับอืม
เราก็ต้องคิดแทนว่าคนดูเขาจะอยากรู้อะไรจริงๆเราก็อยากรู้ด้วยแหละ
อืม ครับผมอืม
เราถึงอยู่ในอาชีพนี้ได้ใช่ไหม
ครับอะฮะ
หนึ่งต้องอยากรู้อยากเห็นค่ะแล้วพออยากรู้อยากเห็นปุ๊บเนี่ยเราก็จะพยายามไปเสาะแสวงหาช่องทางต่างๆที่ทำให้เราได้รู้ได้เห็นได้คำตอบ
อืม อืมอือฮึ
นะคะ แล้วก็รู้ใจคนอ่านคนดูว่าณตอนนี้เขาอยากรู้อะไรแล้วก็อีกอันนึงลืมไม่ได้ก็คือในเมื่อคุณจะต้องเป็นคนพูดแล้วก็บอกให้คนอื่นเขาเขาฟังเนี่ย
อืม อือฮึ อือฮึ
ความถูกต้องจะต้องเป็นเรื่องสำคัญ
อืม
คือไม่ใช่ว่ากลัว ความถูกต้องเป็นเรื่องสำคัญเพราะอยากจะให้เขารู้ข้อมูลที่ถูกนะเพราะอันนั้นเป็นเป็น
อือฮึ
basic อันนั้นเป็น
ครับผม
basic ที่ต้องเป็นอยู่แล้วใช่แต่
ที่คุณต้องทำอยู่แล้วเออ อือฮึ
คุณจะไม่ได้ไปเพิ่มข้อมูลที่มันผิดที่มันทับถมอยู่ในโลกดิจิตอลเนี่ย
อืมอือฮึ
อันนี้คือทุกคนที่ทำสื่อดิจิตอลจะต้องจำไว้เลย
อืม
ว่ายิ่งหนึ่งดิจิตอลที่ไปทับถมในโลกดิจิตอลที่มันเป็น negative เนี่ย
อืม
มันอาจจะทำให้เกิดความผิดพลาดในอนาคตอะไรพวกนี้นะคะ
อืมครับผม
ก็ก็อันนี้คือถ้าถ้าถ้าจะทำกระแสเนี่ย
อือฮึ
สี่ห้าหกอย่างที่บอกไปตะกี้เนี่ยเป็นหัวใจแล้วในอนาคตก็คอยดูเผื่อมันมีเทคนิคอื่นๆใช่
อือฮึ อือฮึ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปอีกไหมนะฮะไปตามเทคโนโลยีเอาล่ะแหมเมื่อสักครู่นี้คุยกันได้ฟังถึงขั้นตอนนะฮะในการที่จะสร้างกระแสอะไรขึ้นมานะครับแล้วก็นิยามของการสร้างกระแสเนี่ยมันคืออะไรนะฮะหรือว่าข่าวกระแสเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับนะแต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะกลับมาคุยกันนะครับว่าแล้วทั้งหมดนี้เนี่ยนะฮะจะส่งผลที่เป็นผลดีหรือผลเสียนะฮะกับผู้บริโภคข่าวสารเหล่านี้อย่างไรบ้างเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ
ใช่ ค่ะ อืม
มาที่เรื่องการเกาะกระแสกันต่อนะครับกับ The Knowledge รู้เท่าทันสื่อนะครับเมื่อเบรกที่แล้วเนี่ยนะครับเราก็ได้รู้กันแล้วว่าขั้นตอนในการที่จะสร้างกระแสขึ้นมาเนี่ยต้องทำอย่างไรบ้างคราวนี้เรามาถามมุมมองนะครับจากทางผู้เชี่ยวชาญของเราทั้งสองท่านดีกว่านะครับว่าเขา คิดเห็นอย่างไรบ้างนะครับว่าผลที่จะตามมาจากกระแสต่างๆนะที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นผลดีหรือผลเสียกับสังคมนะครับเริ่มที่ใครก่อนนี้ฮะ
ให้อาจารย์ก่อนให้อาจารย์ก่อน
<laughs> แม่โอ้พี่ต่ายของเราชี้อย่างนี้เลยนะอาจารย์ก่อนเลยอาจารย์ก่อนเลยอาจารย์ก่อนอ่ะครับผมเชิญที่อาจารย์ก่อนครับ
อาจารย์ก่อนให้ผู้ใหญ่ก่อน
โอเคได้ครับ กระแสถ้ามองในแง่ดีนะครับผมคิดว่า
อือฮึ
ข่าวสารเนี่ยมันเหมือนกับมันเหมือนอาหารอย่างหนึ่ง
อือฮึ
คือเหมือนกับว่าคนเราเนี่ยทุกวันต้องบริโภคอาหารน่ะ
อืม
ต่อให้เราอิ่มวันนี้พรุ่งนี้เราก็ต้องต้องทานอีก
ครับ
มันเป็นอย่างนั้นนะฮะ
อืม
เช่นเดียวกันก็คือข้อมูลข่าวสารที่เกิดขึ้นในแต่ละวันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ เกิดตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้ที่นั่นที่นี่แล้วเราเป็นสมาชิกหนึ่งของสังคมเนี่ยเราก็ควรจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อือฮึ อืม อืม
ฉะนั้นข้อดีของมันก็คือว่า กระแสเนี่ยทำให้อย่างน้อยๆเราตื่นเช้าขึ้นมาเราอยากบริโภคข้อมูลข่าวสาร
อืม
เราอยากรู้ว่าโลกใบนี้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นมาบ้างเมืองไทยของเราเป็นยังไงจังหวัดของเราเป็นยังไงอะไรแบบนี้ฮะแต่เช่นเดียวกันถ้าพูดถึงข้อดีก็ต้องพูดข้อเสียด้วยเนาะ
ครับ อืม อืม
ข้อเสียเนี่ยก็คือบางที กระแสที่เกิดขึ้นนะฮะอาจจะทำให้ เรามันไม่ใช่ตามกระแสอย่างเดียวอ่ะมันมันตื่นกระแส
อืมอืม
คือหมายความว่า โอ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว ถ้าฉันเอานี่ฉัน
อืม
น่าจะแบบ เสียหายแน่นอนอะไรแบบนี้แล้วก็ต้องต้องทำอะไรมากมายเพื่อที่จะให้พิสูจน์ว่าตัวเองเนี่ยทันและตามกระแสได้
อืมอือฮึ อืม
ค่ะของไต่มีสั้นๆเลย
ครับผม ครับ
ข้อดีก็คือทันสมัย
อืม
นะคะแล้วก็ได้เห็นความคิดสร้างสรรค์เพราะว่า
ครับ
ยิ่งการแข่งขันสูงเนี่ยคนที่ผลิตข่าวกระแสขึ้นมาก็จะต้อง create เยอะๆ
อืม
เพื่อที่จะไปดึง eyeball ใช่ไหมคะอันนี้ก็คือข้อดี
อืมอืมอืม ครับ
เราจะได้เห็นเนี่ยอะไรใหม่ๆตลอดเวลา
ครับ
ข้อเสียเลยนะคะคือถ้าคนเราไปหมกมุ่นกับข่าวกระแสเพราะว่ามันจะ dig เรา deep ลงไปเรื่อยๆแบบจะวุ่นวายกับเรื่องแบบเรื่องเมาส์เรื่อง
อืม
gossip เรื่องข่าวลบอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ อืมอือฮึ
มันจะทำให้เราขาดความรู้รอบด้านเพราะเราเสียเวลาหนึ่งวันไปกับเรื่องนั้นแล้วก็หมกมุ่น
อืม อืมอืม
นะคะอีกอันนึงก็คือมันอาจจะทำให้เกิดการชี้นำถ้ากระแสนั้นเป็นกระแสที่ลบนะ
อือฮึ
แต่ถ้ากระแสนั้นดีก็ก็ชี้นำไปทางดีก็ก็ไม่ถือว่าเป็นข้อเสีย
ครับ
อ่าอันนี้ก็สองสิ่งที่เราเห็นว่ามันจะเกิดขึ้นได้กับการเป็นข่าวกระแส
อืม อืมครับผมเออจริงนะฮะเพราะว่าหลายคนก็บางทีก็หมกมุ่นจริงๆนะ
อืม
<laughs> นะฮะขอแบบโอ้โหตามติดแฮชแท็กนี้ยาวๆทั้งวันเลยค่ะอะไรเงี้ยก็มีด้วยเหมือนกันนะฮะเออฮะอ่ะโอเคงั้นคราวนี้เราจะรับมือยังไงฮะแบบว่าถ้าเรากลายเป็นคนที่อยู่เป็น
ใช่
ต้นขั้วของกระแสนั้นเนี่ยแล้วทุกคนกำลังพูดถึงเราอยู่ตรงกึ่งกลางนั้นเลยเนี่ยเราจะรับมือยังไงฮะ
ถ้าเป็นในแง่ดีนะฮะ
อือฮึ
ผมคิดว่า อาจจะไม่ได้มีผลกระทบที่รุนแรงแล้วก็เสียหายมากนะถ้าเป็นแง่ดีนะครับ
อืม อือฮึ ครับอาจจะไปแข่งกีฬามาแล้วอยู่ดีๆได้เหรียญทองโอลิมปิกมา
อ่า อ่า ครับถ้าในแง่นั้นเนี่ยมีอยู่อย่างเดียวก็คือว่า
อืม
ต้องดึงขาไว้หน่อย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะลอยเกินไปอย่างเงี้ยนะ
อ๋อครับผม
จะเกิดอาการเหลิง
ครับผมอือฮึ
นะฮะ แต่โอเคก็ในแง่นั้นเนี่ยผลผลร้ายไม่น่าจะมากนัก
อือฮึ
แต่ถ้าเป็นกระแสในเชิงลบเนี่ยผมคิดว่าคนที่โดนกระแสแล้วเป็นคนธรรมดาเนี่ย
อืม
ถ้าเป็นข้อแนะนำก็คือว่าอาจจะปล่อยให้ตัวเองอยู่ในอยู่ในภวังค์นั้นได้สักระยะหนึ่งนะฮะ
อืมอือฮึ
แต่พอเห็นท่าไม่ค่อยดีแล้วมันเริ่มแบบมันเริ่มดาวเนี่ย
อืม
หรือเริ่มนอยขึ้นมาเนี่ย แนะนำให้ปิด
อืม
ให้ปิดรับฮะ
อืม
คือช่องทางไหนก็แล้วแต่เนี่ยคุณคุณรับมันไม่ไหวหรอกเพราะมันมาทีมันเป็นสึนามิเลย
อืม ครับผม
นะฮะช่องทางที่มีอยู่ปิดซะ
อืม
นะฮะแล้วก็พยายามอยู่กับตัวเองอยู่กับคนรอบตัวที่ ที่เห็นอกเห็นใจมากกว่าจะช่วยพยุงสภาวะทางจิตใจเขานะฮะสิ่งหนึ่งที่ควรตระหนักก็คือว่า
อือฮึ อืม
ยังไงก็ตามในโลกนี้มันเป็นพื้นที่ออนไลน์เป็นพื้นที่เสมือนน่ะ
อืม
ตราบใดที่เราคิดว่ามันเป็นพื้นที่เสมือนจริงเนี่ยอย่างน้อยมันมันยังมีระยะห่างอันหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่า
อืมอือฮึ
ใครจะเขียนอะไรก็เขียนไปเหอะ
อืมอือฮึ
นะเขาเขาจะแต่มันไม่ได้ทำอะไรเรา
อืม
ด้วยตัวของเราเองอะนะ
ครับผม
อืม
ฮะผมคิดว่า
อืม
ถ้าตระหนักตรงจุดนี้มันมันช่วยแบ่ง หนักให้เป็นเบาได้แล้วทำให้ให้คนที่เป็นคนธรรมดาแต่วันหนึ่งเกิดมาเป็นศูนย์กลางความสนใจของคนทั้งโลกหรือคนทั้งชาติเนี่ย
อื้อฮือ อืม ครับ
น่าจะรับมือได้ดีขึ้นนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวก็เตลิดเปิดเปิงแล้วก็
อืมอือฮึ อืม
อาจจะวุ่นวายกันไปใหญ่
พี่ต่ายล่ะครับในในคำแนะนำว่าถ้าคุณ
ค่ะ ค่ะ อยู่ในกระแสเนาะ
ต้องไปอยู่เออศูนย์กลางตรงนั้นเลย
สมมุติใครจะไปรู้เราอาจจะไปทำผิดอะไรขึ้นมาแล้วมันเป็นดราม่าแล้วมันผิดจริงอ่ะ
อืม อืม
คือถ้าส่วนตัวเราก็ยังไม่เคยเจอเนาะแต่ว่าถ้าขอเป็นคำแนะนำให้เนี่ยอยากให้เงียบอะค่ะ
ครับ อือฮึ
เพราะว่าการที่เราไปต่อความยาวสาวความยืดพยายามที่จะแก้ตัวหรืออะไรเนี่ย
อือฮึ
แต่ความจริงเราผิดอะ
อืม
เราก็ไม่รู้ว่าจะ ต้องไปยังไงหรือเราจะต้องไปสารภาพว่าผิดเหรอไม่ต้องไง
อือฮึ อือฮึ
คือไม่ต้องไปสารภาพว่าผิดเพราะมันก็จะมีหลายกระแสเข้ามาทับถมคุณอีกจึงจนทำให้คุณอยู่ไม่ได้
อือฮึ อือฮึ อืม
ถ้าจริงถ้าเป็นเรื่องลบและถ้าจริงเงียบ
อือฮึ อืม
แต่ถ้าไม่จริงชี้แจงครั้งเดียวจบ
อืม
อันนี้ส่วนตัวนะคะใครอาจจะเอาไปประยุกต์ใช้ก็ได้
ครับผม อืมนะฮะแต่ว่าก็ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับคือเพราะว่าอย่างที่พี่ต่ายบอกเองเนี่ยก็คือว่าถ้าเราผิด
อืม อืม
จริงเราอาจจะไปทำเรื่องอะไรที่อาจจะ
อืม
สมมติขับรถผิดกฎจราจรแล้วกลายเป็นกระแสขึ้นมาปุ๊บแล้วคนแชร์ขึ้นมาเราเงียบแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าเราจะไม่รับผิดชอบนะเพราะว่า
อ่าแล้วคนมาแชร์อ่า เราก็ไปรับผิดชอบตามระเบียบไป
เพราะว่าเราก็ต้องไปรับผิดชอบตามกระบวน่การทางกฎหมายอันนั้นก็ว่ากันไปแต่ว่าในในโลกโซเชียลเนี่ยบางทีเราก็ต้องรู้จักที่จะรับมือมันเหมือนกัน
ใช ถูก อืมอืมใช่ค่ะ
นะครับโอ้โหเอาล่ะนะเดี๋ยวในเบรกหน้าเราจะกลับมานะครับหลายคนอาจจะไม่อยากเชื่อนะครับว่าเฮ้ยการสร้างกระแสหรือว่าการอยู่ในกระแสเนี่ยหนึ่งอย่างที่คุณต้องคำนึงถึงเนี่ยก็คือเรื่องของข้อกฎหมายด้วยเหมือนกันนะครับหลายคนก็อาจจะงงว่าฮะแล้วมันเกี่ยวอะไรอ่ะถ้าเกิดอยากรู้เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ เราเข้าสู่ The Knowledge รู้เท่าทันสื่อนะครับ เมื่อสักครู่นี้ผมได้เกริ่นเอาไว้นะครับว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วเนี่ยเรื่องของกระแสการเกาะกระแสการสร้างกระแสต่างๆเนี่ยนะครับจริง ๆ แล้วเนี่ยมีหนึ่งอย่างที่คุณต้องคำนึงถึงเหมือนกันนะครับ ก็คือเรื่องของข้อกฎหมายนั่นเองนะครับ อยากจะถามผู้เชี่ยวชาญของเราทั้งสองท่านนะครับว่าในมุมของการอาจจะสร้างกระแสขึ้นมา หรือว่าการเกาะกระแส ด้วยการคอมเมนต์หรือด้วยการเข้าไปร่วมด้วยช่วยกัน <laughs> ในกระแสนั้นๆเนี่ยเอ๊ะมันมีเรื่องของข้อกฎหมายที่เราต้องคำนึงถึงบ้างไหมครับ
อืม อาจารย์เลยค่ะ
ครับผม <laughs> โอ้โหพี่ต่ายส่งให้อาจารย์ตลอดเลยนะฮะเออครับเชิญครับเชิญครับอาจารย์
มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเมื่อมีพรบคอมพิวเตอร์เกิดขึ้นปี ห้าสิบ
อืม
นะฮะนั่นเป็นจุดเริ่มต้นครั้งแรกเลยที่เริ่มมีการร่างกฎหมายที่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ขึ้นมา
อืม อืม
ประเด็นหลาย ๆ อย่างเนี่ยคล้ายกับกับวิธีเดิม ๆ นะฮะที่ใช้กันในแง่ของการสื่อสาร
อืม
แต่สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือว่าการนำเข้าและปล่อยกระจายออกไปทางอุปกรณ์อินเทอร์เน็ตเนี่ยเริ่มกลายเป็นปัญหาแล้ว
อืม
ฉะนั้นก็หมายความว่าจริง ๆ อาจจะเป็นแค่ตัวกลาง
อืม
นะฮะเราไม่ได้ไปทะเลาะกับใครเลย แต่เราเป็นคนนำเข้าข้อมูลเหล่านี้
อืม อืม
อาจจะด้วยเป็นการไปเอาของคนอื่นมานะฮะหรือว่า
อืม
ไม่ได้ลักลอบหรือไม่ได้อะไรเลย แต่ว่าไปหยิบมาเฉยๆอย่างเงี้ยแล้วก็มาโพสต์มาแชร์เลยอาจจะกลายเป็น
อืม
ความผิดขึ้นมาก็ได้
อืม
ฉะนั้นข้อแนะนำก็คือว่าในโลกจริงเรายังมี กฎกติกามารยาทในการอยู่ในสังคมอะไรแบบนี้นะฮะเช่นเดียวกันในโลกออนไลน์อาจจะมีเสรีภาพสูงก็จริง
อืม
แต่ว่าก็เราก็อยากให้โลกในออนไลน์เป็นโลกที่มันสวยงามอะ
อืม อืมอืม
เป็นโลกที่สร้างสรรค์
ครับผมก็คือต้องคำนึงไว้ด้วยนะครับว่าโลกเสมือนก็ใช่ว่าจะเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนนะฮะเออก็มีกฎกติกามารยาทเบื้องต้นอยู่แล้วของคนที่ใช้อินเทอร์เน็ตด้วยกันรวมไปถึงจริงๆแล้วเนี่ย
นะฮะ ใช่ฮะ
ทางด้านกฎหมายเนี่ยก็มีกรอบที่วางไว้อยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ต้องไม่ไม่ไปละเมิดกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ใช่
นะครับอืม
พลังของพลเมืองเน็ตเองนี่แหละฮะที่จะเป็นตัวค่อยๆกล่อมเกลาด้วยว่า
อืม อืม
เราควรจะแค่ไหน
อืมอืม
นะฮะอันนี้โดยไม่ต้องไม่ต้องบังคับเลยนะแต่ว่าการการเข้าไปใช้แล้วการเข้าไปเรียนรู้เนี่ยจะจะเป็นตัวบอกเองว่าอันนี้มากไปแล้ว
ครับผม อืม อืม อืมอืม
อ่าอันนี้ยังพอได้อยู่
ครับผม
อันนี้จะพูดง่ายๆว่าเป็นเหมือนจรรยาบรรณเล็กๆก็ได้หรือเป็นจริยธรรมออนไลน์ก็ว่าได้นะฮะ
อืม อืมครับผม
แต่ถ้าอะไรที่มันสุดขั้วไปจริงๆเนี่ยบางทีก็ต้องถึงขั้นกฎหมายเหมือนกัน
อืมอย่างที่เราคุยกันมาสองเบรกก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะ ผมว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเราจะพูดในประเด็นของ กระแสที่อาจจะไปในทางโอ้โหลบหรือว่าอาจจะเป็น
อืม
กระแสข่าวแรงๆอะไรพวกนี้ฮะเออแต่
อืม
ครับ
ว่าจริงๆแล้วมันก็มีใช่ไหมฮะเป็นเรื่องของการสร้างกระแสที่แบบเอ้ยจริงๆก็มันก็เป็นประโยชน์กับ สังคมโดยรวมนะเออหรือว่าเป็น
ใช่
เป็นกระแสที่จริงๆแล้วก็ก็ให้คุณเหมือนกัน
ถ้าชัดเลยก็คือเรื่องแบบสิ่งแวดล้อมอย่างเงี้ย
ครับอืม
มันเป็นประเด็นใหญ่มากซึ่ง
อืม
อืม
โอ้โหสหประชาชาติต้องออกมาเรียกร้องว่าต้องช่วยกันอย่างเงี้ยไม่งั้นโลกเราจะอยู่กันยังไงอย่างเงี้ย
อืม ครับอืม
อื
รักรักโลกปลูกต้นไม้อะไรพวกนี้เป็นกระแสที่ดีทั้งนั้นเลยนะ
อืม
อือฮึอือฮึ
ฮะ ถ้าไม่ใช่ ภาพใหญ่ขนาดนั้นภาพเล็กๆก็อย่างเช่นสุขภาพพลานามัย
อืม
แต่ละคนก็อยากมีร่างกายที่แข็งแรง
อือ
นะฮะ
อืม
ฮึ
จะได้มีชีวิตอยู่ได้อย่างสุขทั้งใจสุขทั้งกายอะไรแบบนี้
อือฮึ
ก็วิ่งก็ได้
ครับ
จักรยานก็ได้หรืออะไรก็ที่มันมันเป็นประโยชน์นะฮะ
ค่ะ
อือฮึอือฮึ
นี่เป็นกระแสที่ดีนะฮะ
อืมอืม
ยังไม่พูดถึงว่าทำแบบนี้แล้วยังเอาไปบริจาคได้อีกนะหรือแบบ
อืม
ยังไปช่วยคนอื่นต่อได้อีกนะเนี่ยอันนี้เป็นกระแสที่
ครับผม
ควรสนับสนุน
อือฮึ
นะฮะ
คำถามสุดท้ายครับในยุคสมัยนี้ที่ต้องบอกเลยว่าข้อมูลต่างๆทะลักทะลวงเข้ามาเหมือนที่อาจารย์บอกไปว่าเฮ้ยจริงๆแล้วโอ้โหเข้ามาเป็นสึนามิเลยนะมีคำแนะนำไหมครับกับการใช้ชีวิตอยู่ใน
อืม
ช่วงชีวิตดิจิทัลแบบเนี้ยฮะเออ
อืม
ก็สองสอแล้วกันนะฮะ
ครับผม
สอที่หนึ่งก็คือ ต้องมีความสงบนิ่งพอสมควร
อืมอือฮึ
นะครับ เพราะว่าถ้าผมใช้คำเปรียบเทียบว่าเป็นพายุหรือเป็น
อืม
สึนามิเข้ามาเนี่ยมันคือ
อืม
การถาโถมเข้ามา
อืม
ซึ่งในเชิงข้อมูลข่าวสารมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะว่ามันมันเรียลไทม์อะนะฮะมันมาจากทุกช่องทาง
อือฮึ อืม
คราวนี้ในความเคลื่อนไหวแบบนั้นเนี่ย ถ้าเราสงบทุกอย่างมันจะมันจะสมดุลนะ
อืม
นะฮะ ถ้าเราตื่นกระแส
อือฮึ
เราก็หลุดแล้วเราก็จะ
อืม
ทำอะไรโดยที่ อาจจะเป็นผลเสียซ้ำเติมตัวเองด้วยยิ่งยิ่งไปกว่านั้นนะฮะ
อืม อือฮึ
สอที่สองผมคิดว่าต้องอยู่ที่สติแล้ว
อือฮึ
นะฮะก็คือว่า อย่างน้อยๆก็พยายามบอกตัวเอง หรือ กระตุกตัวเองว่า ต้องมีสตินะ
อืมอือฮึ
อือฮึ
กับทุกสิ่งทุกอย่าง
อือฮึ
ใน ไม่ว่าเราจะไปเกี่ยวข้องกับตรงนั้นหรือไม่ก็ตามหรือเป็นแค่ผู้บริโภคเป็นผู้รับสารอยู่ข้างนอกก็ตามเนี่ยแต่ถ้าเราตกเข้าไปอยู่ในกระแสปั๊บเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนที่เราคุยมาทั้งรายการนะครับ
อือฮึ อือฮึอือฮึ
แต่สติจะช่วยเราได้
อืม
จะช่วยทำให้เราพินิจพิเคราะห์แล้วก็
อืม
รู้ว่าจะควรทำอะไรกับสิ่งเหล่านั้น
อืมครับเพราะฉะนั้นความสงบนิ่งและการมีสติน่าจะทำให้คุณสามารถแยกแยะนะฮะเอ่อกับสิ่งที่โอ้โฮเข้ามาเยอะแยะมากมายได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วย
ค่ะ ถ้าส่วนตัวฟันธงเลยแล้วกัน
อือฮึ
ไม่ต้องตามกระแสมากนะคะถ้ากระแสนั้นเป็นกระแสวงกว้างก็ก็ตามไปค่ะพี่ตูนวิ่งคือถ้าป่านนี้คุณไม่รู้ว่าพี่ตูนเขาไปวิ่งมาเนี่ยคุณก็
อืม อืม
ก็ไม่ไหวแล้วนะ
<laughs> ครับผม
เพราะเขารู้กันทั่วบ้านทั่วเมืองอ่ะคุณก็ควรจะรู้แต่ไม่ต้องรู้ควรรู้ขนาดพี่ตูนวิ่งตั้งแต่เมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่ได้เงินเท่าไหร่ไม่ต้องคือรู้แค่พอเป็นกระแสแต่ถ้าเป็นกระแสมาวูบไปวูบเนี่ยกระแสสั้นๆเนี่ย
เออ อืม อืมอืม อือฮึ
คือจริงๆไม่ต้องรู้ก็ได้ค่ะรกสมองนะเพราะมันมาเร็วไปเร็วก็เลยอยากจะมีแนะนำว่ากระแสที่คุณตามนั้นตามแล้วชีวิตคุณดีขึ้นไหม
อืม อืม อืม
นะคะตามแล้วครอบครัวของคุณมีความสุขไหมนะคะตามแล้วสุขภาพคุณดีขึ้นไหม
อืม ครับผม
คือคือถ้ามันไม่ได้ตอบโจทย์อะไรเหล่านี้นะคะไม่ต้องไปตามเพราะว่าว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปแล้วเดี๋ยวมันก็กลับมาใหม่
อือฮึ อืม ครับผม ครับผมโอ้โฮขอบคุณทั้งสองท่านนะที่มีคำแนะนำมาเป็น list ให้แบบนี้
ค่ะ
สองสอแล้วนี่ก็ ง่ายๆเลยก็คือว่ามันเป็นประโยชน์กับชีวิตคุณหรือเปล่าล่ะเออนะฮะแบบนี้แหละชัดเจนนะฮะคุณผู้ชมชอบแบบนี้ฮะเออนะฮะวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านมากนะครับที่มาร่วมแชร์มุมมองนะครับแล้วก็เชื่อเลยว่าเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
ชีวิตดีไหมอา ใช่ ค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับนะฮะเอาละครับคุณผู้ชมครับกลับมาติดตามนะฮะกับ The Knowledge รู้เท่าทันสื่อได้ใหม่นะทุกวันจันทร์สี่ทุ่มแบบนี้นะครับวันนี้เราทุกคนลาไปก่อนสวัสดีครับ